ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเหล่าเสือโก้ก ร่วมเป็นวิทยากรโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอเหล่าเสือโก้ก รุ่นที่ หนึ่ง วิชาส่งเสริมอาชีพผลิตภัณฑ์ชุมชน การฝึกอาชีพทำน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกปลาย่างแมงดา ให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่สิบห้า คน ณ วัดสัลเลขธรรม ตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นน้ำพริกแก้วจะได้ไปขาย แต่ผู้เข้าใจ หอมกระเทียมแยกกันนะคะแยกกันเหี่ยนะคะ
โอ้ป๋ารู้สึกว่าคล่องมากเลยป๋า แต่ว่าทำกับแกล้มบ่อยเอ้ย ขั้นตอนการล้างกระเทียมแล้วก็หอมนะครับ เพื่อจะนำไปหั่นแล้วก็คั่วต่อ ตอนนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนการคั่วไล่น้ำค่ะ เพื่อทำให้น้ำพริกเราหอม ถ้าคั่วหอมได้เนี่ยน้ำพริกเขาสิแซ่บจักบ่ อย่าหวานบ่สำคัญเนี่ยถูกขั้นตอนสำคัญบ่เห็นน้ำพริกนี่
ให้แห้งให้สีเปลี่ยนสีได้ไหมครับ
อืม ใช่สีสวยให้หอมแล้วถ้าไฟแรงไปมันก็ไหม้
เออสีน้ำตาลเนาะ
ถ้ากดอันนี้ก็อันนี้กดอันนี้กดอันนี้จับตัวนี้จับโทนมันแน่นเดี๋ยวไปภาษามัน
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการบดหอมนะครับบดหอมหลังจากที่
ให้เราเข้าอุ่นไฟ
เอาไปคั่วไล่น้ำออกแล้วนะครับ
กดแน่โดนเป็นจังหวะ ละเอียดหรือยัง
ละเอียดได้ยังครับประมาณไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยว
พอจะพอพอประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะ
โอเค
ปรับไม่เห็นไฟขนาดได้
เอามาถึงขั้นตอนสำคัญครับขั้นตอนการคลุกนะครับ คลุกเคล้านะครับนี่ ครับ อ่านี่คือกระเทียมกับหอมใช่ไหม
ปลาใส่อะไร ละลุนสองละลุน แฟนครับ มา ก็ดีก็ต้องใส่อย่างนี้
ใส่แต่แมงดากับบักพริก
เราไอ้ฟังตาปนแต่ละรุ่นมันมาบางคือกันบางเทือกะติเกลือเกลือเข้มมากขัวเองได้ก็ดี
ขั้นตอนไหนครับ
ขั้น
แต่แม่บ่
คุณพี่
ตอนสามครับขั้นตอนสามเลย
บ่ขัวเองเพราะว่า
โอ้
ครับเด้อ
มันมันมัน
ขั้นตอนที่สี่ก็คือเอา
ซาวบ่
มันทรมานเจ้าของโพด
ไปขัว มานะครับ
แสดงว่าของแท้ละจามแล้ว
ครับครับครับขั้นตอนสามนะครับอีพ่ออีแม่เอ้ย
นะ มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับการคั่วนะครับคั่วไฟอ่อนๆนะครับเพื่อ ให้วัตถุดิบทุกอย่างมันเข้าเนื้อนะครับเข้าเนื้อแล้วก็มีความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนจะนำไปพักให้เย็นแล้วก็ บรรจุ นะครับบรรจุใส่กระปุกนะครับหรือว่าปรุงรสด้วยแมงดาเพิ่มนะครับ กลิ่นด้วยแมงดานะครับ
ค่ะแต่งกินด้วยแมงดา
โอ้โห
กระเทียมอ่อนๆแล้วก็ไฟโตมากเลยค่ะ
มีการยกโป้ด้วยนะครับแสดงว่า เด็ดเนาะ
สองขวดเพราะมันหลายปริมาณหลาย
ขวดนะครับ
เก็บ
ก็ปวด
ขวดกับ
ถึงขั้นตอนไหนครับตอนนี้น้ำพริกแมงดา
ตอนนี้ ขั้นตอนการบรรจุบรรจุ
เอ่อใส่ภาชนะกับบรรจุภาชนะส่ง ออกตลาดค่ะ
โอ้เตรียมจะออกจำหน่ายนะครับออเดอร์เยอะใช่ไหมครับโอ้โห
เทจีนครับเทจีนส่งจีน
โอ้สุดยอดครับ
เทจีน
ฮะส่งจีนบ่
ครับส่งจีนเลยครับนี่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
ไปไกลถึงต่างประเทศนะครับ แมงดาไทย
เยี่ยมหน่อยครับหันมาทางกล้องนิดนึง โอ้เยี่ยมครับ